สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนโหลด ไฟล์วิดีโอนะครับลงเครื่อง PSP นะครับ อันนี้จะใช้ได้หมดเลยนะครับรุ่น 1000 2000 แล้วก็ 3000 นะครับ สำหรับคนที่อยากหาหนังไว้โหลดลงดูในเครื่องบ้างนะครับผมหรือบางคนเนี่ยซื้อมาไม่รู้ว่ามัน ดูวิดีโอในเครื่องได้นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธีการดาวน์โหลดนะครับแล้วก็แปลงไฟล์ใส่ในเครื่อง PSP นะครับ อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่า เราไม่สามารถเอาไฟล์ขนาด 720p หรือ 1080p ลงไปในเครื่อง PSP ได้นะครับ เพราะว่าหน้าจอของ PSP เนี่ยมันอ่านความละเอียดสูงสุดได้ที่ 480p นะครับผม ก็คือพูดง่ายๆถ้าเราโหลดหนังมานะครับ เราสามารถเปิดในคอมดูได้นะครับ ถ้าหนังเป็นไฟล์ 1080p 720p อะไรเงี้ยเนาะ เราโหลดมาในคอมเราดูได้นะครับ แต่ถ้าเราก๊อปลง PSP เลยจะดูไม่ได้นะครับ เราต้องทำการแปลงไฟล์ให้เป็น ขนาด 480p นะครับผม เพื่อให้ตัวเครื่อง PSP เนี่ยมันสามารถอ่านไฟล์ตัวนั้นได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสาธิตก่อนเลย ก็อย่างแรกที่ต้องมีนะครับ ก็คือไฟล์วิดีโอที่เป็น MP4 ของเรานะครับ ก็คือผมลืมบอกนะครับ การแปลงไฟล์ลง PSP นะครับ ผมแนะนำให้แปลงเป็น MP4 นะครับผม เพราะว่าตัวเครื่องมันจะอ่านได้ง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าแปลงเป็นไฟล์อย่างอื่นผมไม่มั่นใจแล้วว่าเครื่องมันอ่านได้หรือเปล่านะ แล้วก็อย่างที่สองครับ ก็ต้องมีโปรแกรมที่ใช้แปลงไฟล์นะครับผม ซึ่งของผมจะใช้เป็น AVS นะครับ Video Converter นะครับ หรือใช้ Sony Vegas ก็ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลอง ดาวน์โหลดไฟล์จาก YouTube กันก่อนเลยนะครับผม นะครับผมทีนี้ก็จะมาโหลด ตัวไฟล์ MP4 กัน ผมจะโหลดจาก YouTube นะครับผม แล้วผมจะใช้เป็น โปรแกรม IDM ในการโหลด จะโหลดเป็นไฟล์ 720p นะครับผม โอเค ปึ๊บ อยู่ไหนล่ะ นะครับผมพอเราได้ตัวไฟล์ที่เราโหลดมาแล้วเนี่ย เพื่อนๆเซฟไว้ที่ไหนก็ให้ไปที่ตำแหน่งที่เราเซฟไฟล์นะครับผมแต่นี่ผมลากออกมาที่เดสก์ท็อปเพื่อให้มันง่ายต่อการทำคลิปนะครับผม แล้วก็ตัวโปรแกรมนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลย นะครับ ผมใช้เป็นตัวนี้ avs video converter เนี่ย แล้วก็คลิกเปิดขึ้นมา เราจะแปลงเป็น MP4 นะครับ 480p นะ ถ้าเพื่อนๆโหลดมาแล้วมันเป็น 480 อ่ะ เราไปเปิดใน PSP มันไม่ได้นะครับ ยังไงก็ต้องแปลงไฟล์ก่อนนะครับผม แล้วก็กด input file name ก็คือ ไฟล์ที่เรา จะทำการแปลงนั่นแหละ ตำแหน่งนั่นแหละ อ่ะ ผมลืมบอกไป ให้เรามากดตรงนี้ก่อนนะครับ to mp4 นะครับผม แล้วค่อยมาเลือก ตัวไฟล์ของเราครับ Open ไฟล์ปุ๊บ อ่ะ ไอที่เป็นตัวตรงนี้ก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ให้เรามา เลือก output ก่อน output ก็คือแปลงเสร็จแล้วจะให้มันไปอยู่ตัวโฟลเดอร์ไหนนะครับ ผมจะเซฟไว้ที่ไดดีแล้วกัน MA folder ผม ปึ๊บ แล้วก็ให้มาเลือกที่โปรไฟล์ครับผม กดลูกศรลงมา ให้เราเลือกตัวนี้นะครับผม MP4 Sony PSP High Resolution นะครับผม กดเลือกเข้าไปครับ ส่วน Advanced Case เนี่ย ผมไม่แนะนำให้ไปปรับตั้งปรับเปลี่ยนอะไรมันนะ มันอาจจะทำให้วิดีโอมันดูไม่ได้เลยนะครับผม แล้วเราก็กด Convert Now ครับ แล้วก็รอตัวโปรแกรมนะครับ มันแปลงไฟล์จนเสร็จสมบูรณ์นะครับผม นะครับผม ตอนนี้ก็แปลงเสร็จละ มันจะขึ้น convert is complete นะครับ ก็คือเสร็จละ ก็กด open folder ครับ ทีนี้มันก็จะเป็นไฟล์ที่เรา แปลงเสร็จนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดู
หากพวกเรานั้นเป็นขยะ
ตอนนี้ไฟล์มันเป็น 480p นะ ภาพในหน้าจอของคอมเราอ่ะ มันจะดูแตกๆหน่อย แต่พอไปใส่ใน PSP ภาพมันจะโดนบีบนะครับมันจะชัดของมันเองนะครับ ทีนี้ก็ปิดตัวโปรแกรมไปเลยครับผม ปึ๊บ ทีนี้ ผมจะลบอันที่ผมโหลดมาจาก YouTube ทิ้งเลยนะ ลบไป แล้วก็เอาอันที่แปลงออกมาครับผม ทีนี้ก็ให้เราจัดการเอาเครื่อง PSP นะครับ ต่อเข้ากับคอมนะครับผม หรือใครจะใส่ card reader ก็ได้นะ นี่ครับโฟลเดอร์ของ PSP ก็จะขึ้นมา แล้วก็ให้เราเลือกไปที่นี่ครับผมวิดีโอครับผม ปึ๊บ แล้วก็จัดการลากไฟล์ของเราใส่เลยครับผม จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์แล้วนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ต้องเปลี่ยนชื่อไฟล์ก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยในเครื่องมันอ่านไม่ได้นะครับ แล้วมันจะเล่นไฟล์ไม่ได้เลย ต้องเป็นชื่อภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นตัวเลขนะครับผม ผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อน นะครับผม ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอ PSP กันเลย
มาแล้วนะครับ หลังจากที่ก๊อปเสร็จเมื่อกี้ กดออกจาก USB โหมดครับ แล้วก็เลื่อนมา วิดีโอนะครับ เลือกเข้าไป รอแป๊บหนึ่งครับ รอมันอ่านนะครับ ก็จะมีไฟล์ที่เราก๊อปลงเมื่อกี้ลองเปิดดู
หากพวกเรานั้นเป็นขยะต้องคือพัน หากเจมส์นั้นเป็นขยะก็ต้อง มันมาจากพี่เจมส์นะพี่เจมส์พูดคำนี้กูติดอะไรเงี้ย
มาจากเกมมือ
นะครับผมพอโหลดเสร็จภาพมันก็ไม่แตกนะครับดูใน PSP นะเดี๋ยวลองกอดู
เจมหลังหินหลังหิน เกมโฮ เอาบูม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 245ไม่มีปืนไม่
พี่บอยมึงต้องไปแก้แค้นก่อน
โอเคแก้แค้น
ถ้ามึงตายมึงคือ
อย่าบอก
ขยะ
ข้างบ้านข้างบ้าน
พี่ดูดิพี่อยู่ตรงถังขยะขยะ
นะผมก็เป็นการแปลงที่เสร็จสิ้นนะครับผมก็ เล่นได้นะครับผมขอให้เป็นไฟล์ .mp4 ขนาด 480p นะครับ แล้วก็ชื่อไฟล์เป็นภาษาอังกฤษนะครับเท่านี้นะครับตัวเครื่องมันก็สามารถอ่านไฟล์ได้ละนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม